สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวงานลอยกระทงนะคะ ขอเก็บตกย้อนหลังลงคลิปย้อนหลังหน่อยนะคะ เป็นงานประเพณีประจำปีเก่าแก่ของเราเลยเนาะที่นี่ที่ชะอำจ้า สถานที่ที่เห็นอยู่นี่คือห้างเดอะสยามเวเนเซียชะอำนะคะ วันนี้มีไฟแสงสีสวยงามอลังการมากนะคะ ทุกคนปกติเวลา ผ่านมาจะไม่ค่อยเห็นรถจอดเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้คนเยอะมากรถเยอะมากนะคะ ตามมาเลยนะคะ นี่คืออะไรเอ่ย ดูเหมือนครุฑเลยนะคะ ครุฑในวรรณคดี พี่เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะคะ ใครเคยมาแล้วมา ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ระหว่างหัวหินกับชะอำนั่นเอง ถ้าขับรถจากกรุงเทพไปหัวหิน ก็จะเห็นอยู่ทางขวามือเลยนะคะ ถนนเพชรเกษมนะคะ ถ้าจะขึ้นเรือตรงนี้ก็ต้องซื้อตั๋วมาก่อนนะคะ เราไม่ได้ซื้อ เราสนุกกับการเดินดีกว่า แข็งแรงประหยัดด้วย ใครที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูทางนี้กัน วิเรือสวยมากค่ะทุกคน เรือสวยมากเลยมารับผู้โดยสารไปแล้ว สีขาว เหมือนเมืองเวนิสที่อิตาลีเลยนะคะ วิดูเทียนนี่สิคะเขาลอยแค่เทียนนะไอเดียดีมากเลย <laughs> ประหยัดด้วยนะคะ ลอยในสถานที่ปิดแบบนี้ดีมากเลยนะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
บาทคนไทยไทยด้วย
เดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปก่อนสักสองสามรูป นี่ <laughs> กอดหน่อยถ้าจะอุ่น เดี๋ยวพี่จะออกจากตรงนี้แล้วนะคะ จะไปดูอีกที่หนึ่งในหัวหิน ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปหัวหินต่อนะคะ จะไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ ใครจะไปตามมานะคะ อุ้ยเกือบ <laughs> ตกใจหมดเลย ออกทางเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป Loy Krathong ที่หัวหินนะคะ ทุกคน ใครจะไปชมบรรยากาศในหัวหินตามมาเลยนะคะ เรามาถึงแล้วสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ที่หัวหินนะคะ ตามมานะคะทุกคน มาถึงทางเข้าก็จะเป็นโซนขายของร้านค้าเพียบ แมลงทอดนี่ก็เป็นพระเอกนางเอกทุกงานเลยนะคะ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย อันนี้อุ๊ยน่าอร่อยมาก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้เป็นไก่ มีไข่อันนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเขาเรียกไข่อะไรนะ ที่มัน ยังไม่ออกลูกออกมาน่ะ มันเป็น <laughs> ลูกไข่อยู่ใน ไอ้ลูกไก่อยู่ในไข่ <laughs> เรียกไม่ถูกนะคะ ไม่เคยกิน มีแมลงน่าอร่อยนะคะ ทอดกรอบๆ
อ๋อไม่มีทุกเอ็นนี่สี่สิบไม่มีทุกเทียนสามสิบ
โทษกันค่ะเดี๋ยวอุดหนุนน้องสักอัน
โอ้ยแม่ค้าตัวน้อย
ตัวเล็ก
ชีเมธ ชีเมธ
เก่งมากเลย ความคิดดีมากค่ะตัวเล็กแค่นี้สร้างสรรค์มากเลย คนก็เบียดเบียดแต่ของกินก็กลิ่นหอมโชยมา <laughs> ผสมปนเปกันไปหมดเลยกลิ่น เดี๋ยวหาน้ำกินก่อน แวะซื้อไก่ทอดก่อนนะคะ น่ากินมาก ชิ้นละสิบบาทเอง เห็นของกินเยอะๆแล้วท้องร้องนะคะทุกคน อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นกันหน่อย เพราะว่าอาหารที่ขายในงานส่วนมากก็ไม่แพงนะคะ เดี๋ยวจะไปหาน้ำกินต่อ เดินผ่านมาหลายร้านแล้วลืมซื้อน้ำเฉยเลย ได้แล้วน้ำ ร้านนี้มีเครื่องดื่มสารพัดอย่างเลย เย็นๆทั้งนั้นเลย ที่นี่อากาศไม่หนาวนะคะทุกคนจะร้อนตอนนี้ เดินจนร้อนจนเหงื่อออกนะคะ มาเดินกันต่อค่ะทุกคนเดินฝ่าคนฝ่าแผงขายของไปเรื่อยๆกว่าจะถึงคลองนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาสักพักอยู่เพราะว่าก้าวขาได้ทีละนิดค่ะทุกคน คนเบียดคนเยอะมาก เดี๋ยวแวะซื้อไข่ปลาทอดนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ไข่ปลาทอดนะคะ ทุกคนหอมเครื่องเทศมากเลย ลองดูสักถ้วยหนึ่ง ขายยังไงคะ
ล้วนไม่ผสมแป้งจ้า
เป็นปลาอะไรเหรอ
ปลาตาเดียวปลาทะเล
อ๋อ ปลา หอมอ่ะ <laughs>
เลย แรงเยอะมาก ต้นไม้สั่นหมดเลยเนี่ย
โอ้โห กระทงลอยในทะเลเยอะมากนะคะทุกคน เราไม่อยากจะลอยกระทงในทะเลเลยอ่ะ มันมีแบบ มันมีคลองนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวจะเดินหาคลองลอยดีกว่า เพราะว่าการลอยลงทะเลมันจะทำลายสิ่งแวดล้อมอ่ะ สงสารคนที่เขามาเล่นน้ำทะเลเนาะ มันสกปรกนะคะทุกคน
อุ๊ยน่าสนุกจังเลย มีที่ให้เด็กเล่นเยอะมากนะคะแถวนี้
ในที่สุดก็ได้ลอยกระทงลงตรงนี้นะคะ ในคลองนี้ก็เป็นคลองปิดจะไม่ไหลลงทะเลนะคะทุกคน อธิษฐานขอให้ปลาได้กินกระทงอย่างอิ่มหนำสำราญไปหาปลาเถอะเจ้ากระทงน้อยน่ารัก <laughs> เรามาเร็วคนไม่ค่อยเยอะ ตอนกลับนี่เห็นคนเยอะมาก มีเพื่อนให้ดอกไม้ไฟมาหนึ่งดอกลองจุดเล่นๆดูหน่อย เมื่อกี้บอกว่ากลัวเขาบอกไม่เป็นไร <laughs> ลองดูนะคะ
ที่จุดเมื่อกี้
เป็นไงบ้างคะ สนุกสนานยังไง ชอบยังไง คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอบคุณทุกการรับชม subscribe like share และคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ